สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาดู พระปิดตามหาอุตตโมนะครับ เป็นเป็นย้อนยุคนะครับ ครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปีชาตกาลบูชาครูนะครับ จัดสร้างเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ที่ผมได้มานี้จะเป็นเนื้อสำริดนะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะราคาก็จะอัพขึ้นมากกว่านี้เนาะ อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ เช่าบูชามาจากที่วัดก็ ตกองค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สำริดสำริดผลนะครับ เขาเชื่อกันอย่างนั้น นี่ก็จะเป็นตอกโค้ดนะเนาะ ตอกโค้ดนะ แล้วก็จะมีเนื้อเนื้อก้น ก้นครก สีขาวๆนี่จะคล้ายๆเนื้อก้นครกนะครับ เขาเรียกเนื้อก้นครก มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ ข้างใต้นี่ก็จะสลักเป็นหมายเลขรันหมายเลขนะครับผมตอกโค้ด เห็นไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ นี่ครับ รันหมายเลข หนึ่งหกแปดแปด ส่วนจำนวนการสร้างเนื้อสำริด เอ๊ยยังไม่แน่ใจนะครับว่า สร้างทั้งหมด กี่องค์นะครับ นี่สวยๆเลยครับเพื่อนๆ ดูความสวยครับ ความสวยครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ส่งก่อน
มีใครมี มี มีใครคิดเลขเก่งบ้างเหรอลูก
ดูเนื้อครับเพื่อนๆ
บอกว่าไม่ต้องไปแข่งกับคุณในที่ของเราไม่ต้องแข่งกันไป
เป็นไงครับ ตอกโค้ดนะนะครับ สวยๆเลย นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ เห็นกันไหมเพื่อนๆ นี่ พระปิดตามหาอุตตโม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปิดตายันยุ่งนั่นเองครับ เพราะว่า ยันเต็มเต็มองค์นะครับ มียันทั้งนั้น ต้นแบบก็คืออยู่ที่ซุ้ม ซุ้มหอฉันนะครับ ประตูทางเข้าหลวงปู่ทิมได้สร้างไว้นะครับ ตั้งแต่ปี สองสองห้าหนึ่งหนึ่งหกครับผม สวยๆเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็พร้อมคาถาครับ ได้คาถามา คาถาบูชา หลวงปู่ทิมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ